สวัสดีครับพบกับผม Jamerunner นะครับกับ Talesrunner Server Thailand นะครับตอนนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับใน Server Thailand ตอนนี้ก็มีประตูที่4ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ได้เล่น2ประตูไปแล้วเอ้ย3ดิ3ประตูไปแล้วนะครับเนี่ยครับ1 2 3ตอนนี้ ไซลินเดอร์ของผมเนี่ยเป็นขั้น3แล้วนะครับก็กำลังเข้าสู่ขั้นที่4แต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณครึ่งเดือนแล้วเนาะก็สิ้นสุดสิ้นเดือนนี้นี่เองนะครับก็เดี๋ยวเอาโหมดกิจกรรมพิเศษ Hero Channel ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ ไม่กี่วันเท่านั้นเอง โปรโมชั่นใหม่ก็เจอกันไปแล้วนะครับ ชุดอะไรนะ เป็นชุดสีขาวๆแหละ <laughs> อย่าลืมเติมมาด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นค่าเสียตังค์ที่แปลกมากเลยครับ แต่ละชุดแต่ละอย่างนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ ก็ขอเล่นตัวฮารุแล้วกันเนาะ แล้วก็ครบเซตเลยครับ เทพีแห่งความงามนั่นเอง นะครับ ส่วนเจ้าตัวไทนี่เลโอเนี่ยก็กำลังเก็บอยู่นะ ก็โหเลยครึ่งต่อครึ่งอ่ะ <laughs> อ่ะไม่เสียเวลากันไปชิงธงกันเถอะ เฮ้ยทำไมคนไม่มีอ่ะหายหมดเลย เหมือนจะหลงห้องนะมั้งเนี่ย อาจจะไปอยู่อีกห้องนึงก็เป็นได้นะ <coughs> มีอยู่4คนแล้ว4คนนี้อยู่ฝั่งไทยหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะแข่งไอเทม2นะครับ ปิดเหยียบด้วยครับเหยียบหัวก็ไม่เป็นอะไรครับ แต่ว่าอย่าให้ธงหลุดออกจากตัวแล้วกัน เห็นผลโหวตแล้วส่วนใหญ่ด่านเนี่ยคนชอบเล่นเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความเร็วความอะไรอย่างนั้นนะต้องใช้ความสามารถในการแย่งชิงเท่านั้นเอง ถึงจะเข้าเส้นชัยได้นะครับ ก็จะแย่งธงแต่ละช่วงนะครับ แล้วก็ไปเหยียบในแท่นนั่นเอง ตอนนี้ก็รอคนครบอย่างเดียวนะครับ <laughs> มาถึงก็เปิดซิงเลยครับ <laughs> กาโวกาโวนั่นนี่ <laughs> ทำไมมันฮิตกันจังเลยเนี่ย อันนี้ไม่เคยดูเนี่ย แต่ว่าเคยได้ยินเพลงมันมา ทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย อ่ะ เริ่มทยอยกันมาแล้ว เนี่ยไอปีกเรืองแสงเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ย ยังไม่มีเวลาเก็บเลย ว่าจะเก็บซะหน่อยนะแต่ว่าถ้าเอามาใส่ควบคู่กับผ้าพันคอทอแสงเนี่ย มันก็บวกไม่ค่อยดีเท่าไหร่200 200สร้อยคออันนั้นน่ะสีทองอ่ะมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับเอาไปแลกถุงมือยังจะดีกว่านะถุงมือเนี่ยโคตรดีเลย อ่ะมาชิงธงกันซะแล้ว ตอนนี้ก็เสียงในเกมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ ก็ได้ยินแต่เสียงผมอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องพูดเบาๆหน่อยนะเพื่อหลับกันหมดแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 2-3 ทุ่มนะ มา ลงไป โอ้โห มาถึงก็กระตุกเลยอะ เอาครับชนรูปปั้นนะ ชนรูปปั้นเสร็จแล้วจะมีธงออกมาครับประมาณ8อันนะครับก็ต้องแย่งชิงมันมาให้ได้ ทั้ง20คนนะ ได้แล้วเรียบร้อยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเนี่ย คอยกวาดไอเทมนะครับ ถ้าคนมีธงแล้วกดแดชไม่ได้เลยนะครับ ทางที่ดีอ่ะก็พยายามกวาดไอเทมให้หมดครับลดการก่อกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โอ้โหระเบิดแม่มดนี่เยอะมากๆเลยเนี่ย อุปสรรคของสนามนี่ก็เยอะไม่แพ้กันนะเนี่ย กระตุกเล็กน้อยครับโอ้โหโดนแม่กุญแจธงก็หลุดแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็รอไอเทมอย่างเดียวนะครับตอนนี้อ้าวเจอแล้วยิงซะเลยเฮ้ยธงนั่นแหละเรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับมันต้องหาอะไรแบบเป๊ะๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งโลภมากนะครับอย่าไปหน้าสุดอะไรอย่างเงี้ยเอาเท่าที่เหยียบได้ก่อนนะเพื่อคะแนนของทีมเราอะไรอย่างงี้ ก็ถือซะว่าเป็นการช่วยทีมอะเนาะ เนี่ยมันก็จะคอยนับแต้มตอนนี้ทีมสีฟ้าโอ้โหได้คะแนนนำแล้วแย่แล้วไม่ได้แล้วไปไปไป ชนลงไป ชนกี่ทีเนี่ย4 5 5ทีก็พอแล้วเดี๋ยวมันก็แตกแล้ว เฮ้ย6ดิต้อง6ทีเนาะเฮ้ยธงนั่นแหละเยี่ยมเลย <laughs> มีธงหลุดด้วยเอาแม่มดไปไม่สนใจแล้ว เฮ้ยโอ้โหมา2ตัวเนี่ยเฮ้ยเอ้าโดนเลยเป็นเต่าเลยเฮ้ยขอธงขอธงห้ามแย่โอ้โหเอาไปซะแล้วเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ก็ยังมีนั่นแหละ <laughs> คอยสอยคอยสอย เฮ้ยโถ เนี่ยพอธงหลุดตัวเราก็จะวับวับด้วยนะทำให้เราเก็บไม่ได้ภายในเวลา3วินาทีนะครับ อ่ะก่อกวนซะหน่อย อ่ะยิง <laughs> ไม่ใช่สีแดงเราก็ต้องยิงนะครับ แต่รู้สึกจะยิงมั่วแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะสีไหนนี่ยิงหมดเลยเนี่ย เฮ้ยขอเหยียบโอ้โหโดนหัวไฟใครเนี่ยเฮ้ยไม่ให้เก็บโอ้โหใครเก็บมาเนี่ย โอ้ซวยเลยใครแย่งเก็บ โอ้โห ไม่ทันแล้ว ลืมไปนะว่ามีแม่กุญแจเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ถ้ายิงไปก็มันธงก็คงจะหลุดแหละเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไรรอบต่อไปอันนี้รอบสุดท้ายแล้วอ้าวชนอย่างเดียว3ที4 5 6พอแล้ว ไหนไหนไหนอยู่ไหนเฮ้ยเก็บแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหเนี่ยตรงเนี้ย เยอะมากๆเลยเนี่ยตัวก็ใหญ่ด้วย บังจอข้างหน้าด้วย ตอนนี้จะคอยยิงอย่างเดียวใครมันบังอาจแย่งธง เดี๋ยวจะเจอดีเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอาไปก่อนเลย <laughs> เอาไปก่อนเลย ทีมสีน้ำเงินใช่ไหม ต้องก่อกวนให้ได้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ต้องรีบวิ่งไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย โล่ใช้ก่อนเลย ใช้ก่อนได้เปรียบ โอ้โห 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 เยอะ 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 โอ้โห โล่เมื่อกี้นี้ ได้แต่ก็ไม่เอา เฮ้ย เร็ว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 อ้าว โล่เรียบร้อยครับ ชนะแล้วแต่ก็ต้องมาวัดกันที่คะแนนข้างบนเนาะ ว่าใครมันจะได้เยอะกว่า ดูเหมือนว่าสีฟ้าจะเยอะกว่าเนี่ย โอ้ สีฟ้าเยอะกว่าจริงๆครับ แพ้ครับ สีแดงแพ้ <laughs> ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ แพ้จำนวนนั่นเนี่ย ไม่เป็นไร มา อีกสัก2รอบหน่อย อ้าว สวัสดีครับ ลืมพิมพ์ไป น่าจะทักตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไหนยังอยู่ในห้องหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะอยู่นะ ถ้าอยู่ก็ช่วยส่งเสียงมาด้วยนะครับ เหมือนจะได้ยิน เอ้ย ชิงธง สนุกดีเหมือนกันเนาะ เล่นไปเรื่อยๆมันก็เพลินดี ได้วัดดวงด้วย วัดดวงด้วยสักส่วนหนึ่งนะ ก็ต้องรอประตูลงหน่อยนะ โอ้รีบด้วย โอ้โห รีบด้วย ได้ พี่ก็รีบเหมือนกันเนาะ ไม่ว่ากันนะ ถ้ายิงกันเนี่ย อย่าหาว่าไม่เตือนแล้วกัน <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว ผมนี่ยืนขึ้นเลย เนี่ย ผมเนี่ยนั่งเล่นเลยเนี่ย <laughs> ไป ลงลงลง โอ้โห อุ้ย เยอะ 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 อ่ะ ชนเข้าไป ชนสัก6ครั้งนะครับ 3 4 5 เอ้ย 5 ทีเหรอเนี่ย เฮ้ย ธงขอ เอ้า หายไปไหน เฮ้ย เดี๋ยว ต้องคอยแย่งก่อน ไหน เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ได้ธงแล้ว ก็ต้องคอยประคองไว้ให้ดี เฮ้ย อู้ ระเบิดเยอะ ระเบิดเยอะ ช่วงนี้ระเบิดเยอะจริงๆ เฮ้ย เออ ใช่ ปืนใหญ่ ต้องหาปืนใหญ่นะ ปืนใหญ่มีประโยชน์มาก โอ้โห โดนแล้ว ต้องหาละ เฮ้ย ทำไมแดนไม่ได้ อ๋อ แดนได้ละ โอ้โห ต้องหาไอเทมมันเนี่ย นั่นแหละ เยี่ยมเลย สายฟ้าครับ อ้าว แล้วมันไปผ่าที่ไหนอะเนี่ย โอ้โห ผ่าซะข้างหน้าเลย ไม่ได้ธงครับรอบนี้ ไม่เป็นไร ปล่อยไว้ก่อน โอ้โห สีแดงเยอะมากเลย เยี่ยม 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 อ่ะ ไปจุดต่อไปเลย เวลาเหลือเฟือ เอ้ยไอ้นั่นมันรีบไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไปอยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ยขอโอ้โหไม่ได้อีก มาไม่เป็นไรเราจะเป็นฝ่ายติดตามไปเองเฮ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบ เอาแล้วเอาแล้วไหนไหนข้างหน้าเฮ้ยอ่ะขอหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ไหนเดี๋ยวหาสีฟ้าให้สีฟ้าคนไหนมันได้ธงวะ โอ้โหคนอันตรายเลย ขอหลบมุมก่อนแล้วกัน มุมหลบอยู่ในมุมอับจะได้ไม่มีใครเห็นนะครับ เนี่ยสอดแทรกข้างในเลย นี่ด้วย <laughs> สอดแทรกเรื่อยๆครับ <laughs> ซิกแซกเข้าไป มีลูกเล่นเอ้ย โอ้โหสายฟ้าเฮ้ยซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยขอเหยียบคนดิเฮ้ยโอ้โหบังอีกโอ้โหดูมันบังดิ <laughs> แสบจริงเลยพวกนี้ พอไม่ได้ธงปุ๊บมันยืนบังเลย ได้ เล่นงี้ใช่ไหมเล่นงี้ใช่ไหม ได้เลยได้เลย มารอเก็บธงครับ เฮ้ยโอ้โห ก่อกวนก่อกวน เฮ้ย เฮ้ยได้ธงแล้วเนี่ยอ้าวโถหลุดซะแล้ว เฮ้ยธงนั่นแหละเยี่ยมเลยเห็นพอดี ช่วงนี้ธงหลุดบ่อยนะเนี่ย มันจะไปลำบากตรงสุดท้ายนี่แหละต้องหาอะไรก่อน ต้องหาปืนใหญ่เนี่ย โอ้โหเอาสายฟ้ามาเนี่ยเอาไป เฮ้ยขอ โอ้เอาสายฟ้ามาอีกแล้วเอาไป ปีนดูดิโอ้โหปีนไม่ถึงอีกตัวใหญ่เกินน้ำหนักเยอะเอ้ยโดนซะละโอ้โหแย่งบีกได้ ไหนใครมันแย่งเฮ้ยธงนั่นแหละเยี่ยมแล้วไป เร็วๆโอ้โหโอ้โห โทรโคตรทันดิวะ ทันแล้ว โอ้โหทันพอดีเป๊ะเลย อ๋อใช่ครับใช่ครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ทันนี่ <laughs> ไม่รู้จะพูดไง มาอีกทีนึง กำลังสนุกเลย เดี๋ยวไปเล่นต่อนอกรอบนะเดี๋ยวค่อยเจอกัน มาอีกรอบนึงก็ยังดี ไอตัว mini robot ยังไม่ได้เลยเนี่ยสุ่มยากเนี่ยได้ข่าว มีแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นรางวัลเดียวใน เนี่ยกล่องลูกปิงปองอะ นั่นแหละโอ้โหคนจับได้นี่ ดวงดีเวอร์ ขนาดผมไปจับเนี่ยจับประมาณ20ลูกยังไม่ได้เลย ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เติมเองก็เลยยอมใจ <laughs> โอ้โหได้ผ้าพันคอทอแสงนี่หว่า เจ๋งนะเนี่ยแสดงว่าเล่นบ่อยเนี่ย ได้หัวหน้าห้องซะงั้นตอนนี้ก็ต้องรอทีมสีฟ้านะ ทีมสีฟ้าไม่มาเลยสักคนหนึ่งกลัวเหรอเนี่ยฮะ เฮ้ยไม่ใช่งั้น ตอนนี้สีแดงรอครบแล้ว10คน มันจะมีใครมาอีกไหมนะสีฟ้าเนี่ยสีแดงรอครบแล้วเนี่ย นั่นไง เงียบกริบ เอาแล้วทำไมมันนานอย่างนี้เนี่ย อ้าวครบแล้วอ่ะเนี่ยมาเริ่มเลยดีกว่า กว่าจะครบเนี่ยรอไปตั้งนานเนี่ย เมื่อกี้ก็พักกินน้ำอะไรไปเรียบร้อยนะครับ ตกไข่เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย อะไรวะตกใจหรือตกอะไรอ๋อสวัสดีครับ อาจจะสวัสดี โอ้ ขนาดนั้นเลยนับปีนับวันเลยเนี่ย1 ปีเจอครั้งเดียวเนี่ย เวอร์ไปละมั้ง ไปชนรูปปั้นนะครับสีใครสีมันนะครับ คนหาธงครับเฮ้ยเจอแล้วสอยเลยอย่างนี้ แน่กวาดไอเทมด้วยไม่ให้เก็บเลยเนี่ย ดิไม่ให้เก็บก็ไม่ให้เก็บ หาที่เก็บที่อื่นก็ได้ มีเยอะแยะ ไม่มีธงก็ยิงครับตอนนี้ไม่สนอะไรแล้ว โอ้โหระเบิดเยอะมากเลยเนี่ย เฮ้ยมันโล่งแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวกวาดก่อนกวาดก่อน กวาดไอเทมนี้มีประโยชน์มากเลยเนี่ยเราจะได้ไม่โดนยิงด้วยโอ้โหเต็มเต็ม แม่กุญแจเฮ้ยใช้ก่อนใช้เป็นประโยชน์ โอ้มันโดนใครไหมเนี่ย เพนกวินมันโดนใครไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ทำไม นี่คิดออกแล้วถ้าไม่ได้ธง ไปยืนขวางก็ดีกว่าเนาะ <laughs> ให้มันปั่นป่วนเล่นๆนะครับ โจนิกเอารอบที่2ก็ได้รอบแรกไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยเอ้าโดนแย่งหมดแล้วนั่นแหละ ยังเหลือข้างหลังอีกหนึ่งนะไม่เก็บเหรอ สงสัยจะไม่เห็น ไม่เป็นไรเราเอาตัวรอดไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โห ไม่รอดอะตัวมันใหญ่เกินอะ เดี๋ยวต้องหาละต้องหาอื่นละ เนี่ยแหละเฮ้ยโอ้พวกเดียวกันโทษทีโทษทีไปละ <laughs> โอ้ยังพวกเดียวกัน คงนั่งบ่นคนนั่งบ่นในใจเอ้ยยิงทำไมยิงทำไมพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ โอ้โหมันอยู่ฝั่งนู้นเลยไปได้ไหมเนี่ยเอ้ยไปได้ไปได้ไปได้ ได้อยู่ได้อยู่ มุมอับเข้าไว้มุมอับโอ้โหใครยิงเนี่ย ใครมันมือเพนกวินเนี่ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้วมีที่เหยียบให้ไหมเนี่ยเฮ้ยขอเทียบก่อน อย่าเพิ่งยิงขวาได้ไหมโอ้ไม่ทันแล้ว แย่ละแย่ละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ห่างกัน2 คะแนนแล้ว ระหว่างสีฟ้าสีแดงเนี่ยอ้าวเฮ้ยกดไม่ติด เฮ้ยเอ้าไม่ได้ธงอ่ะเนี่ย ธงหายไปไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ นั่นไง เดี๋ยวต้องหาของโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องหาเก็บก่อน เก็บตรงนี้ไม่ปลอดภัยเลยมันมีคนมาก่อกวนเล็กน้อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ เฮ้ยโอ้โหยิงโดนพวกเดียวกันอีกแล้วโอ้โหไม่สนใจแล้ว ตัวใครตัวมันละทีนี้ ไหนใครมันยิงนักหนาเนี่ยฮะอยากรู้จริงๆเลย ฮะ หายเทมก่อนหายเทมก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนไหนไหน ยิงไม่เลี้ยงแล้วครับ เฮ้ยธง ไม่ให้เก็บเฮ้ยโอ้โหพลาดเอง พลาดเองโอ้รอบนี้เละเลย รอบสุดท้ายเละเละเละ โอ้เมื่อกี้นี้โอ้โหคุมแหกครับ โอ้น่าจะใส่คุมมาเยอะๆเนี่ยมันมีผลอยู่เนาะควบคุมเนี่ย อ่ะ วันนี้พี่จะมีอะไรจะมาบอกนะครับทุกคนรออ่านนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ครับมันวางขายแล้วครับที่เซเว่นทั่วประเทศอย่าลืมซื้อกันเยอะๆนะครับกับคัมภีร์มารนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ผลกระแสตอบรับมา <laughs> โอ้โหครับอะไรเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บ เวลเท่าไหร่แล้วอะไรเวลอะไรอะ เอาเวลนี้แล้วกันเนาะ ยศ ทันเดอร์ บูท ม่วง ครับ <laughs> ก็ไม่รู้อะไรยศอะไรอะไรเท่าไหร่อ่ะงงเหมือนกันก็ต้องขอฝากผลงานนะครับกับคัมภีร์มารนะครับก็เป็นเล่มที่1ครับเป็นผลงานแรกนะครับก็ขอฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยครับก็ เล่มละ169 บาทวางขายแล้วทั่วประเทศ นะครับใน 7-Eleven ทุกสาขานะครับหรือถ้าไม่มีในเซเว่นของแต่ละสาขานะครับสามารถติดต่อพนักงานให้เอามา ขายได้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ ถ้าอยากจะซื้อนะครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ถ้าซื้อกันแล้ว อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมในเพจด้วยครับ ทั้งเพจคัมภีร์เทพเพจคัมภีร์มารนะครับ มีตลอดแน่นอนนะครับ กิจกรรมดีๆ พร้อมของแจกทุกอย่างนะครับ มีหมดครบถ้วนนะครับ ไปไลค์ไปกดไลค์กันได้เลย ไปติดตามไป รับข่าวสารได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับกับคลิป Tales Runner เกาหลีนะครับ มีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับ ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ Jamerunner สำหรับวันนี้สวัสดีครับ